ดีเช้าวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้ เดินเลาะมาดูกองฟางที่น้องชายกับน้องสะใภ้อัดไว้นะคะ นี่ก็เป็นฟางที่จ้างเขาอัดก้อนละ 15 บาทนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็จ้างรถมาอัด นี่เป็นฟางจากนาเจ้าของเองนะคะ เฮ้ย หมาตาหวานกับหมาตอกแลกไปไหนก็ไปด้วย ที่กองอยู่นี่ก็ประมาณ 300 ก้อนนะคะ เก็บไว้ให้วัวกิน และส่วนหนึ่งก็จะใช้ปลูกเห็ดฟางนะคะ อันนี้เก็บไว้ชั่วคราวที่หน้าบ้านก่อน ตอนนี้นาแต่ละคนก็จะ เจ้าของก็จะอัดไว้ใช้นะคะ บางท่านมีวัวควายก็เอาไว้ให้วัวควายกิน บางท่านก็เอาไว้ปลูกเห็ดฟาง อันนี้ก็เอาจากนาเราเอง ค่าอัดเนี่ยก็ก้อนละ 15 บาทนะคะ ส่วนหนึ่งเอาไว้ให้วัวกินละเนี่ย วัวน้อยนำโชคกินแล้ว ค่ะ หมาตอกแลกกับหมาตาหวานกลับบ้าน กลับบ้าน ไปไหนก็ไปด้วย